I want you to stay.
ขอเปิดด้วยแบบนี้ คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมคลิปปีนังถึงเกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากกลับมาจากจีนอ่ะ ก็ว้าเหว่ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยอยากหาที่ลง ก็เลยชวนเพื่อนไปมาเลกัน ซึ่งมันมีทริปนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเราก็เออ เคยไปกัวลาลัมเปอร์ละ กูไม่ไปแล้ว กูจะไปปีนังแทน ก็เลยชวนเพื่อน เออ เพื่อนก็ไป แล้วตั้งงบกับเพื่อนว่า มึงคนละห้าพันเอาอยู่ แล้วห้าพันเอาอยู่จริงไหม มาดูกันคลิปนี้แหละ จำซีนใสๆ น่ารักสดใสของพวกเราไว้นะคะทุกคน ถึงแล้ว <coughs> เสียง
หาดใหญ่
ถึงแล้ว หาดใหญ่ค่ะ
ถูกต้อง
ไม่ถึงแล้ว ปีนัง คือ
กูร้องเพลงเพราะเลย
ทริปนี้จะไปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลย
โยโย่
นี่คือเป็นจะอัดไว้
พวกเราอยู่ที่ปีนัง
ตื่นเต้นยัง
กูตื่นเต้นคนเดียวคนขับตื่นใจกับกูแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ปีนังมาเลเซียแล้วนะ กำลังเดินไปหาข้าวกิน ซึ่งเราเรียกแกร็บมาแต่โดนแกร็บเทไปที่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นห้าง
เออ ที่นี่มันจอดมอไซค์กันแปลกๆ
เดี๋ยวไปหาข้าวกินทุกคนไปดูกัน และนี่เรามากินแบบ เหมือนข้าวราดแกงอะแก
ร้านนี้เป็นข้าวแกง
นี่แหละทุกคนเรากำลังจะกินกัน
ฟังที่กูไว้มึงจะได้หลายอย่าง
มาชิมกันเลยน้ำพริกไก่
ถ่ายไว้
อาหาร local แบบโคตร local นะ
ไปฟังที่กูส่งเสียงเมื่อวาน
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยไม่เล่นอร่อยจริงไอ้ไก่เนี่ย
ไฟล์ที่ส่งไปก็มีหัวข้อที่คิดถ่ายได้เลย
อันนี้มันต้องเปรี้ยวๆแน่เลย เนี่ย
หลังจากกินข้าวเสร็จก็มาซื้อชาที่ร้านนี้เลย เป็นร้านชื่อว่า Tea Life เราสั่งเป็นนี่
ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงวะ
ทำอะไรอยู่คะ
นั่งรอรถแก๊ปที่รอนานมาก แต่ว่าถูกไม่ว่ากัน
รถติดไหมนี่
เรามาผิดช่วงปะวะ
มันวันหยุดแต่มันวันเสาร์อ่ะ
เออมีโอกาสนะ
คุณนั่งรออะไรคะ Grab <laughs> ทุกคนจะอยู่ใน
บอกไอ้เหี้ย
คือรถติดเกิน รับไม่ได้ คือประเทศไทยว่ารถติดแล้ว ที่นี่แม่งแบบ โคตรจะติด
คือที่นี่รถไม่ได้เยอะเท่าที่ไทย แต่ว่าความติดอะมันเหมือนค้างนานกว่า
เออ
ไม่รู้เพราะเหี้ยอะไร
เออใช่
หรือไม่ก็ไฟแดงนาน กูไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วนี่ฝนเริ่มตกแล้ว
แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยจอดรถนานแล้ว คือแบบเนี่ยกูบอกแล้วเขาแม่ลูกกันเขาไม่ยอมทิ้งกัน
เออแล้วไปถ่ายเขาทำไมล่ะ
เห็นไหม แต่ของชาติอื่นเขาจะแบบเนี่ยอย่างอันเนี้ยกระโปรงเดรสกับรองเท้าไม่ match
เออจริง มันก็มันก็ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้
มันได้แต่แค่รู้สึกว่า
มันได้มันได้
sense การจับคู่เขาไม่ค่อยเออมันไม่ค่อย
สีคู่สีเออ ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นสีดำอาจจะดูดีกว่านี้ ถ้าเป็นเดรสสีดำอะไรเงี้ย
ไม่ก็เปลี่ยนเป็นแค่รองเท้าแตะอะไรเงี้ยคัดชงคัดชูเข้ากว่า มันต้องเป็นรองเท้าที่ไม่ปิดหน้าเท้าเพราะไม่งั้นมันทำให้ดูตัวเตี้ยปะเพราะชุดมันยาว
เออ ใช่ ตอนนี้ก็คือมาทัวร์
มีอายำ
เป็นมินิมาร์ท
กับมาม่าน่ากินอยู่อะ
เป็นมาม่ารสแม็กกี้
ยี่ห้อ
อ๋อแม็กยี่ห้อแม็กกี้
หอมมากเลย เค็มนะมึง
<laughs> มีขนมปัง
ไม่ได้มีแค่นั้นเอง
อุ้ยนี่น่ากินอ่ะ จีน
กาแฟ
คืออยากกินโค้ก อันนี้คืออะไรอ่ะ Japanese soy คือน้ำเต้าหู้เหรอ
น้ำเต้าหู้ใช่
ไอแจมดัตเลดี้
อะไร
ไม่ใช่ดัตมิลนะแต่ดัตเลดี้
เฮ้ย
นี่นี่เนสกาแฟ เอ ไอเอส
นี่ ดัตมิลแบบใหม่ Dutch Lady ไหนเนส
คาเฟ่
เนสกาแฟ เอ ไอ เอส เฮ้ยก็เหมือนกันนี่ว่ะ
<laughs> ไม่มันยี่ไอ้นี่หรือเปล่ารสชาติหรือเปล่าเอ
เออ
เอส ตาลิ อะไรนี้
อันนี้ไงมือไอเตอร์ตรงตรง
ฮะ เฮ้ยทำไมโออิชิเป็นโอโยชิอะ
ถามจริง เยี่ยหรือเขาอ่าน
เฮ้ยแต่มันโลโก้เดียวกันวะ
ไม่แต่มันโออิชิมันเป็นโอโยชิอะ ว้ายเนาะ หรือเราจะกินโอโยชิวันนี้ แล้วก็มีของทั่วไปก็เหมือนเหมือนประเทศเราเลย
เขาไม่มีบ้านเหมือนบ้านเราเนาะไม่มีอาหารเสิร์ฟไม่มีที่
อืม ก็คือตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม เรามาเดินอยู่ที่ ไหนก็ไม่รู้นะคะ โอเค มันก็เหมือนจะแบบ เออ มีบงมีบาร์มีอะไร นี่ อะไรแบบ อ่ะ
ตอนนี้ถ้าเจอร้านอะไรอยากเข้าบอกได้เลยนะคะเพราะร้านนั้นเหมือนจะปิดไปแล้วจ้ะ
เออกำลังหาข้าวกินแต่ไม่รู้จะกินอะไร
ลองดูข้างหน้าถ้ามีอะไรน่ากินเข้าเลย
เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นกันเองแหละว่าได้กินอะไร และเราก็เดินมาเจอแล้วร้านนี้ล็อกล็อก เดินมานานมาก
ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วโว้ยหาเจอแล้วโว้ย
ได้กินแล้วโว้ย เดี๋ยวรอดูนะว่าได้กินแล้วเป็นไงบ้างติดกูปะไม่เป็นไร ติดใครก็ได้ เอายัง และนี่คือล็อกล็อกกินแหละ
มันอ่านว่าหลอกออกปะ
อร่อยว่ะ พูดเป็นเล่น อีน้ำซอสพี่เนี่ย อร่อยมาก โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน มึง มันเป็นผับที่อยู่ในห้างที่ปิดแล้ว ใช่ใช่อันเนี้ย ใช่
ใช่ที่คนบอกว่ากูไม่กินกูไม่กิน
ใช่ มึงผับอยู่ในห้าง ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์การตั้งชื่อร้านอะ
ผับอยู่
เพราะถ้าตามหลักภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ปะ
ผับอยู่ในห้าง มีหน้าเดียว นี่กำลังรอคิว ติ่มซำ นี่คือเมนูวันนี้ แล้วเราก็กำลังต่อคิวกันอยู่นะคะ คิวยาวมาก
Thank you โอเค
ความรู้สึก
อิ่มมีแบบ
เป็นไงคะ
มันกินได้อีก
กินได้อีก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เป็นไงคะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วแต่ อิ่มแล้ว
อิ่มแต่
อิ่มแล้ว โตมันกินได้ ตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลนะคะ แต่ว่าทางไปนั้น เฮ้ย คือมีทั้งป่า มีทั้งทะเล
ถูกแล้วก็มีเมืองเมืองแบบเก่า
แล้วก็เดินเทรลกลับ ชุดที่ไม่ตั้งใจเพราะว่าติดต่อรถกอล์ฟไม่ได้
เป็นไงละมึงหาดลับ
เอาลองถ่ายดูดิ
หาดลับ
เป็นไง เดินกลับกันทุกคน ถึงที่ร้านหม่าล่าแล้ว ก็คือมากินหม่าล่ากันต่อจ้า น่ากินมาก ขอตัวไปอีสก่อนนะ อืม
วันนี้มากินหม่าล่ากันทุกคน
อร่อย
มึงถ่ายกูกลับมาดิ กล้องเก่าไอ้เหี้ย
เหมือนเอ็กซเรย์อะไรสักอย่างอะ
มึงเก่ามาก
ฟังได้แล้ว
ประเทศที่นี่คือแบบคือระวังท่อนะคะ ตกท่อตายได้นะคะประเทศนี้อะ
ตัวกูไม่เท่าไหร่ถ้าของกูตก
คือตกท่อได้นะคะ คือแบบไม่มีอะไรกั้ อะไม่มี เดินเดินเออระเหยลอยลมแบบเราอ่ะคือตายได้ เวลาเดินต้องทำยังไงคะ ต้องบอกเพื่อนนะคะว่า ยกระดับ
ระวังสะดุด
นี่วิวยามค่ำคืน ไอ้ตึกนั้นอะเด่นมาก นี่เขามีตังค์เขาจะปิดท่อแบบนี้
ปิดสนิทหรือไม่ไม่มีใครรู้
ใช่ อย่าไปเดินอย่าไปอย่ามาเดินตรงท่อเลย หนีดีกว่า แล้วชอบมากอย่างหนึ่งคือ
กูเห็นเมื่อกี้กูตกใจก็
อะไร ร้านนวดเท้า ร้านนวดคือไม่ต้องสังเกตอะไรสังเกตตีนค่ะทุกคน เด่นเชียวใช่ คือตอนนี้อยู่ที่ปีนังฮิลแล้วนะทุกคน แล้วมาต่อซื้อตั๋วใช่ปะแต่ว่า
คนเยอะเหี้ย
คนเยอะมากก็เลย ตัดสินใจที่จะเป็น fast lane แล้วก็ส่งตัวหนึ่งคนไปซื้ออยู่ตอนนี้ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไง เนี่ยแกคือแบบคนเยอะมาก อันนี้คือ normal lane นะสามสิบริงกิต แล้วคือต้องไปต่อคิวในนี้เพื่อขึ้นไปอีก กูจะบ้า กูก็เลยซื้อ fast lane เลยจ้ะ fast lane แปดสิบริงกิต เราดูว่าเป็นไง กูใช้เงินแก้ว
แต่ไม่หนัก
นี่คือวิวบนปีนังฮิลจ้า อ่ะลองดู แว่นกินรองพื้นวะเนี่ยเฮีย ฉันคือ Miss World
เหี้ยเดี๋ยวมันค้างเดี๋ยวมันค้างอ่ะ
คนต่อไป ทุกคนว่าที่นี่คือที่ไหน
ค้างแล้ว
ให้ทาย
เขาคอค่ะพี่
ถูกต้อง จบ
อ่ะเอารูปอีกปะ
อ่าเอาเอาเอา
กูเปลี่ยนไปในมุมกูเหี้ยแล้วคนเยอะมากเขาจะทำของกูทันไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค้างลองเช็ครูปก่อน
เพลงกำลังสนุก ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เขาก็จะมาแบบ มีแบบจุดเทียน กระถางธูปใหญ่มาก คือแบบ สวยมาก คือหนูอยากติดกระบะพี่ไปอ่ะ ไปด้วยได้ไหม แต่ตอนเนี้ยอยาก ใครก็ได้ พากูลงที เราจะไป นั่งกระเช้าลงไปข้างล่างนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ก็มีแบบว่า
ตรงข้อต่อมันต้องมี
กระเช้าก็หกริงกิตไปกับ
เจ๋งเนาะแค่มีลิฟต์ก็เป็นเงินเป็นทอง
อืม สวยมาก นี่เป็นอย่างนี้เลย
เมื่อกี้กูจับตัวมึงตัวมึงเหนียวมาก กลับไปได้อาบน้ำปะ เนี่ยเหงื่อเหงื่อเยอะมาก
สภาพมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของปีนังคุณก็เห็นตึก top อันนั้นนะคะ
ตัวอย่างแฟนเนี่ยมันลอยไปข้างมันบอกว่า ที่มันกลัวความสูงอ่ะ
นี่
กูมองว่ามันรู้สึกว่าตัวมันสูงลงไปตรงไหนอ่ะมันกลัวมันหัวทิ่มลงไปกลัว
Vanilla Sky View
เหี้ย
Take time กันค่ะ